ต้องอัญเชิญเทพเจ้านกฮูก นกฮูกก็ยังช่วยเราไว้ไม่ได้ ผมเห็นเอสเปนใช้มาริโอ ได้แชมป์ WSOP เลย เราจะลองใช้บ้าง ตั้งทั้งกล่องเลยไหมตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ครับ ไอ ที เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายความว่าขาดประมาณ หนึ่งร้อย คน จาก หนึ่งหมื่น คนนะ เล็ก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกเราก็ ไอ ที เอ็ม แล้ว แต่ตอนนี้เป็นช่วงที่ยากที่สุด เพราะว่าผมเหลือน้อยด้วย ถ้ามี hand คงต้องเอาอ่ะ มันก็ยังไม่ได้แบบในน้ำในเนื้อ เพราะอันนี้เราน่าจะหวังแชมป์นะครับ เราต้องเล่นแบบเต็มที่หน่อยแบบ A King A Queen ผมคงไม่กลัว ผมคงเอา โอเค
One, two, three, four.
มาถึง hand นี้กันครับ hand นี้เป็น hand ที่ผม Open Raise ด้วย เอ แปด Suit จาก ยู ที จี แล้วก็ทยอยหมอบกันนะครับ สองไพ่แล้วก็เพียงทิ้งกัน คือผมเปิด ยู ที จี strong มาก ต้องบอกเลย strong มาก แล้วก็มีหนึ่งคน three bet ผมนะ แต่เขาเรียกว่า min raise เหมือนกับ three bet ผมอะผม raise ห้าพัน เขา three bet แบบ หนึ่งหมื่นหนึ่ง แบบแทบ min นะครับคือจริงๆ ปกติถ้าเขา three bet ราคาไซส์ปกติผมอาจจะมีโอกาสหมอบ เอ แปด ได้ เพราะว่ามันใกล้จะ in the money แหละ แต่ด้วยความที่เขาแบบ three bet ได้ราคา min มากๆนะครับ ตรงนี้ทำให้ผมหมอบไม่ได้ มันคุ้มเกินนะครับ และ เอ แปด ก็ดีพอที่จะ call เล่นบอร์ดนี้ได้ โอเค แล้วบอร์ดเปิดมาเป็น สิบ หัวใจ เป็น แปด โพดำ สี่ โพดำนะครับ ผม hit pair แล้วก็มี backdoor flush ผมเช็คครับ เขา bet คือจุดนี้ที่เขา bet แล้วเขา three bet มาแล้วเขา bet ต่อเนี่ยเขาอาจจะมีแบบ A Jack โพดำ A King โพดำ A Queen โพดำอะไรอย่างเงี้ยครับ A Jack โพดำมาครั้ง call ไงหรืออาจจะพวก King Queen โพดำหรือว่าแบบไพ่ strong strong ที่มีโพดำสองใบ เอาละครับ ผม call แล้ว turn เป็น แปด นะครับ จุดนี้ผมต้อง call call อยู่แล้วหา backdoor ผมเช็คต่ออีกทีหนึ่งเขา bet อ่าผมติด backdoor แล้ว ตรงนี้ผมก็ all in นะครับ เพื่อที่ว่าเผื่อเขาถือคู่ A คู่ King หรือแบบ King A King โพดำอะไรเงี้ยเขาต้อง call ผมอยู่แล้ว ก็จะเอา value เต็มเลยนะครับ คือถามว่า call ได้ไหม call ได้ แต่ถ้าเธอ river โพดำก็จบอยู่ดี แต่ตรงนี้คือถ้าเขามีแบบพวกแบบคู่ A คู่ King อะไรเราก็กินเหมือนกันนะครับ โอเคเขาเปิดมานะครับ มีแค่แจ็คสิบนะ three bet early position ด้วยแจ็คสิบนะครับ ต้องจบด้วยท่านี้ไป เวลา strong มาก โอเคก็โกยไปนะครับใกล้ละอีกนิดเดียวอีกประมาณร้อยคน Open End โดน all in ใส่รอบนึง อีกรอบนึง Open End ไปบัฟเขาไม่ติด แตก ตอนนี้เหลือ เก้าหมื่นครับ ดับร้อน หัวร้อน ดับร้อน อยู่กับเราทุก moment จริง โอ้โห ได้กินอะไรหวานๆเย็นๆแล้วดีขึ้น เมื่อกี้ต้องบอกว่าใกล้จริงๆ ถ้าถ้าสมมติเรามี stack เมื่อกี้นะ เราคง ไอ ที เอ็ม ได้ง่ายๆใช่ป่ะ แต่เนี่ยทำตัวเองไง โอเค เราดับร้อนได้แล้วครับ เดี๋ยวต้องสงบใจแป๊บนึง โซดาไลท์นี่ดีนะครับ อยู่กับเราทุก moment จริงๆ มาถึง hand นี้ครับ ผมมีประมาณ สิบสอง big blind เท่านั้น ก็ Early Position เอ สี่ suit จริงๆ ผมจะเล่น all in เลยก็ได้นะครับ แต่ผมกลัวว่าเฮ้ยถ้าสมมติผม all in ไปมีคน call สองคน ผมก็โอกาสรอดยากกะว่าถ้าสมมติ call ไปแล้วมีคน all in สองคนผมหมอบได้ ก็เลือกแค่ call นะครับ แต่มีคนลุง raise มา ถ้างั้นเราจับ flip เลยนะครับ จุดนี้เผื่อเขา raise ด้วย King Queen อะไรเงี้ยเราก็นำแต่เขาเปิดออกมาเป็น A King นะครับ อันนี้ตามไกลเลยเรา ก็เราก็ภาวนาสีดำดำไม่ตกสี่ สี่มาที่ turn แล้วนะครับ แต่เป็นสี่หัวใจแล้วริเวอร์อยากหัวใจ ไม่ทันนะครับ เป็นหัวใจไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ in the money เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าได้แค่ min cash เสียดายจริงๆ ตอนนี้ก็ in the money แล้วได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด จาก หมื่น คน ก็ยังไม่ถือว่า happy ขนาดนั้น แต่ก็โอเคดีกว่าไม่ได้เงินนะครับ ก็ต่อไปก็ไปโฟกัสรายการต่อไป เดี๋ยวไปขึ้นเงินก่อน ก็เซ็งๆ รายการนี้ต้องสงสัยต้องพึ่งนกฮูกอีกแล้วครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอานกฮูกมาแล้ว ต้องอัญเชิญเทพเจ้านกฮูกมาหวดใน WSOP หน่อย วันนี้เรามีของดีเหมือนเดิมนะครับ ผมเอานกฮูกมาจากที่ปลุกเสกมาที่ไต้หวัน และพาพี่เต้ได้แชมป์ไปแล้ว แล้วมาดูกันว่านกฮูกจะผลักดันเราได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ครั้งนี้ผมจะพานกฮูกเราเข้าไปเป็นแชมป์ main event ครับ เดี๋ยวเราไปให้พี่เต้ก่อนดีกว่า ไป เอาไหนครับ เลือกสักตัวหนึ่งนี่
ตาหวาน
นี่ เดี๋ยวดูว่าจะรอบนี้พี่เต้จะพาพี่เต้ได้แชมป์หรือเปล่า ผมน่าจะเอาตัวนี้เหมือนเดิม ไป พร้อมลุย มาถึง hand นี้กันบ้างครับ เอ่อ ผม Open Raise จาก ยู ที จี ตำ ยู ที จี หรือตำแหน่งแรกเลยนะครับ ที่เป็นคนเล่น Under the Gun ก็โดน call ครับ จากหนึ่งคนจากผู้ชายใส่หมวกและใส่ hood แล้วก็โดน three bet นะครับ อีกหนึ่งคน แน่นอนว่าเราเปิด ยู ที จี เราค่อนข้าง strong นะครับ มีหรือจะหมอบ เรา call นะครับ ผู้ชายใส่ hood หมอบ ตอนนี้เป็น heads up นะครับสองคนระหว่างผมกับผู้ชายข้าง dealer flop เปิดมาเป็น King Jack Jack ผมเช็คโดนเขา bet นะครับ ผม call ทีหนึ่ง Turn มาเป็น สอง นะ ผมเช็คอีกที เขาใส่หาผมอีกทีหนึ่งนะครับ ผม call นะครับ ชิปกระจุยกระจายหมด แล้วก็ river เป็น สาม นะครับ backdoor flush ผมเช็คอีกทีหนึ่ง เขาก็ all in อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วผมก็หมอบไปตามระเบียบ ตอนนี้เราก็เหลือประมาณ ห้า big blind กว่านะครับ หก big blind ทำอะไรไม่ได้นะครับ ยู ที จี แล้ว ถ้าเราโดน big blind กับ ante ไปแล้วน่าจะหดหมด เราต้อง all in ครับ โดน call จาก สอง คนเรียบร้อยไพ่ผมแทบ dead ละ ถ้าโดน call จาก ยู ที จี วงหนึ่ง แล้วก็มีคน all in สวนได้ ผมเปิด เอ หก มาเขาโชว์คู่ เจ็ด แล้ว A King นะครับ คือตอนนี้ผมต้องมี A กับ หก ตกเท่านั้น flop เป็น A เก้า สิบ ท่อง หก ไม่ตกนะครับ แล้วก็ จี จี เกือบแล้วเกือบ หก แล้ว ผิดด้านนะครับ จี จี ก็รอบนี้นะครับนกฮูกก็ยังช่วยเราไว้ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองลองเปลี่ยนของขลังดู เราได้ของนำโชคจาก แอล เอ ไปซื้อที่ Universal มา ผมเห็น เอสเ n นนะ เขาใช้ Mario ได้แชมป์ WSOP เลย เราจะลองใช้บ้างนะครับ ว่ารายการหน้าเราจะเข้า Final Table WSOP ได้หรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ
ตอนนี้เหลือ หกสิบสี่ คนครับ จาก พันหกร้อย คน ผมได้เปรียบเยอะอยู่ตอนนี้ช่วงแบบเล่น pot ใหญ่ก็โชคดี แต่ว่าหลายหลาย flip all in ก็แพ้อยู่ อันนี้ทัวร์แรกที่มาเวกัสที่ใช้นกฮูกอ่าถ้าถ้าถ้าผู้ชมจำได้นะครับ ผมใช้นกฮูกในไต้หวันและชนะทัวร์สุดท้ายไอ้ High Roller สุดท้าย ก็เอานกฮูกตัวเดิมนะครับ มาเวกัสแค่มาใช้รายการนี้ Bag Big Stack ตอนนี้ก็เข้ามาเกือบจะเป็น Big Stack ตอนนี้ยังเหลือ หกสิบ กว่าคน ก็นกฮูกชนะ สอง จาก สอง นี่เยี่ยมมากเลย
ตอนนี้เราก็มารอเชียร์พี่เต้นะครับ นกฮูกเราเอาอีกแล้วนะครับ แผงฤทธิ์จากพันกว่าคนคราวนี้พี่เต้เข้ามาเหลือ สิบสาม คนเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับนกฮูกของผมอ่ะอาจจะไม่ match เขาเรียกว่าไม่ match เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของนะ แล้วผมจะไปลงอีเวนต์ต่อไป ผมก็เตรียมของมาเรียบร้อย คราวนี้ไม่ต้องปลุกเสกละ ผมคิดว่าการปลุกเสกอ่ะอาจจะมีผลอย่างหนึ่งแต่การที่มัน match กับไม่ match กับเราอ่ะอาจจะอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่านกฮูกนี่ match กับพี่เต้ เวลาพี่เต้ใช้นกฮูกทีไรนะติดตลอด อ่ะต่อไปตาผมเปลี่ยนของบ้างแหละ หลังจากนกฮูกไม่ match กับเราตอนนี้ผมก็ได้ reference จากนี่คนนู้นครับ เอสเปนเขาใช้มาริโอนะครับ เราก็จะไม่ยอมแพ้ เราได้ reference มาแล้ว เราต้องทำตามนะครับทำตามแชมป์เดี๋ยวแกะเลย อันนี้ได้มาจาก Universal A นะครับ น่าจะเหมือนกัน เรามีอีกอันนึง เป็นกล่องมาริโอ เรานี่ตั้งทั้งกล่องเลยไหมกล่องมาริโอ ของจริงเราเตรียมมาเยอะนะ นี่ทีเด็ดเลย มีน้องแมวนะ ตัวนี้คือต้องเห็นแมวผมที่บ้านเดี๋ยวจะ insert รูปแมวให้ดู เวลาแมวผมมาทีไรนะคู่เอเข้าตลอด ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวแทนแมวที่บ้านผมเอง คือของเล่นผมเยอะ รอบนี้มา test เลยว่าไหนดีสุด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนั้นไปใช้ใน main event แล้วก็มารายการต่อไปครับ รายการนี้เรามาลองเจ้าเป็ด ปกติเป็ดตัวนี้นี่มันเป็นแบบปิดๆอะที่เราเอาไปไว้บนอ่างอาบน้ำนะครับ ไปไว้บนอ่างอาบน้ำโอเค มีคน raise เราอยู่ button นะครับพันสองเราต้อง call อยู่แล้ว big blind call สาม way flop เปิดมาเป็น แปด สาม เก้า สอง diamond นะครับ เช็ค นั่น เช็คอีกคนหนึ่งตาเราแหละ เราก็เช็คบ้าง turn มาเป็น หก ต้องบอกว่าไพ่พวกเนี้ยเข้า range big blind หมดเลยนะครับ เขามีแบบ เจ็ดห้า ได้ เจ็ดสิบ ได้อะไรพวกเนี้ยเขายัดขึ้นมา หนึ่ง ดอกนะครับ ห้าพัน โฟอ่าตานี้ตาเราแหละ คืออันนี้ก็เข้า range เราเหมือนกันนะ แบบถ้าเรามี queen สิบ หรือว่าโพดำอะไรเงี้ยสองตัวเราก็เป็น backdoor call ได้อีกทีนึง ริเวอร์ตกมาเป็น king หลำตัดนะครับ เราก็ไม่ติดอะไร เขายกมาใส่ก้อนหนึ่ง bet เป็นเท่า pot อะตูมก้อนใหญ่ครับ คิดอยู่ว่า เอ่อคิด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 ไม่ bet เยอะจัง หมอบดีกว่า ครับ ตอนนี้เราใช้เจ้าเป็ดก็ไม่ค่อย work นะครับ เปลี่ยนของครับตอนนี้แต่คนอาจจะไม่รู้ว่าผมมี item เด็ดอยู่ นี่ครับ ของของเราคือ sodalite เราจะไปตั้ง เผื่อ sodalite จะเพิ่มดวงให้เราในครั้งนี้ครับ ไป เอา sodalite ไปตั้งด้วย แล้วก็มาถึง hand สำคัญนะครับ ตรงนี้ hand สำคัญเพราะว่าสปอนเซอร์เรานะครับ ตั้งอยู่ข้างๆ เรายกไปหนึ่ง sip แล้วก็เพิ่มความมั่นใจเสร็จ raise เลยครับ จาก hijack หลังจากกระดกไปหนึ่ง sip นั่นมาอีกหนึ่งก้อน call นะครับ ที่เหลือหมอบหมดเป็น hijack กับ button นะครับ คือ สิบ สิบ สี่ โอ้โห ชิปคนข้างๆนี่มันตั้งสูงจังวะ โอเค c-bet ไปหนึ่งทีนะครับ เขา call ได้ คือตรงนี้ถ้าเขาเป็นไพ่แบบว่า queen high jack high เงี้ยเขาจะ call เราลำบาก แต่โอเคอะเขา call มาแล้ว ก็ยัดต่อนะครับ อย่ารีรอ เรามี sodalite ช่วยอยู่ข้างๆ เขาถึงก็ต้องหมอบเลยนะครับ ที่เขาหมอบเพราะอะไรรู้ป่ะ sodalite อ่าแม่มองกล้องเราบอก เฮ้ย เห็นไพ่หรือเปล่าวะ โอเคครับ เราก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ละ ไปลุยกัน และ hand นี้เป็น hand ของเครื่องรางมาริโอนะครับ ถือ queen แปด suited ตำแหน่ง cut off นะครับ เราต้องเล่นหาวิธีก่อน all in เลย โอเค จริงๆเรา short นะ เพราะว่า blind พันห้าแล้ว ดูจากเหรียญแล้วเราน่าจะเหลือประมาณแบบ สิบ กว่า big blind สิบเอ็ด สิบสอง big blind นะครับ ก็ open jam โดน call ด้วย เราโดน call ด้วยเขาเปิดมาเป็น A Queen นะครับ จบเลย คือถ้าเขาสมมติเขาเป็น A King เงี้ย flip นั่นบอร์ด A ตกแทบ dead อ้าว turn มาเป็นโพดำนะครับ ได้ลุ้นปุ้ง เรียบร้อย มาริโอก็ไม่ช่วย จี จี
ตอนนี้ก็ตกแล้วนะครับ ตกไปด้วย queen แปด suit ก็ตัวนี้นะครับถือว่า ยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะ flip ไม่ค่อยผ่านเลย แล้วเดี๋ยวเราไปลองของท่าไม้ตาย อันนี้เป็นของที่เป็นสุดยอดแล้วที่ผมคิดว่าใช้ได้แน่นอนนะครับทัวร์หน้า แล้วก็ถ้าสมมติลองแล้วมันติดจริงๆ เราจะพกเข้าไปใน main event โอเค ลุย ต้องบอกว่า ของชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายของเรา
จะพาผมได้แชมป์หรือเปล่า ตอนนี้กำลังมันเลยบอกเลย มีไพ่เล่นมัน